สาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภจัดเต็มอีกแล้วนะคะ ลุยร้องเพลง featuring กับหมอลำดาวรุ่งหลายคน แล้วก็ปังทุกเพลงด้วย ไม่ว่าจะเป็นยูกิเพ็ญผกา บิวจิตรฉรีญา แล้วก็เพลงพิมรดานะคะ ล่าสุดจินตหรา พูนลาภเตรียมที่จะ featuring กับอุ๋งอิ๋ง เพชรบ้านแพง หมอลำสาวน้อยมหัศจรรย์ เพลงแรกลงตัวที่ซิงเกิลสั่งบ่สมน้องฮัก เนื้อร้องทำนองโดยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นักแต่งคิวทองข้ามปีนะคะ ซึ่งในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ จินตราพร้อมกับอุ๋งอิ๋ง จะเดินทางไปไหว้บวงสรวง ขอพรศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน พร้อมกับถ่าย MV ที่ศาลด้วย รวมถึง location ท้องทุ่งนาบริเวณนั้น เชื่อได้ว่า FC ขนลุกแน่นอนค่ะสำหรับเพลงสั่งบ่สมน้องฮัก เนื้อหานี้นะคะ เรียกได้ว่าฉีกแนวจากเพลงก่อนหน้านี้ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ทำดีกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วสุดท้ายเธอก็กลับโดนทิ้งแบบไร้ค่า เรียกได้ว่าฟังแล้วก็ดราม่ามาเต็มเลยค่ะ แถมก็ยังแว่วมาว่านะคะ วันถ่าย MV 15 กุมภาพันธ์ใกล้หวยออกด้วย จินตรากับอุ๋งอิ๋ง จะไหว้บวงสรวงแม่ฮันนี่แล้ว ยังจะล้วงปิงปองตัวเลขจากไหศาลแม่ฮันนี่ ให้ FC ได้มีลุ้นโชคอีกด้วย ขอให้ได้โชคแล้วก็ขอให้ MV ปังๆด้วยนะคะ